ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้ไม่มีใครรู้ที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร ระหว่างโลหิตที่หลั่งไหลออกของพวกเธอ ผู้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ซึ่งถูกตัดศีรษะโดยกาลนานอย่างนี้ กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ อย่างไหนจะมีมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมรู้ทั่วถึงธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วอย่างนี้ว่า โลหิตที่หลั่งไหลออกของพวกข้าพระองค์ ผู้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ซึ่งถูกตัดศีรษะมาโดยตลอดกาลนานอย่างนี้ มีมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย สาธุ สาธุ ภิกษุทั้งหลาย ถูกแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ที่เธอทั้งหลายรู้ทั่วถึงธรรม ที่เราแสดงแล้วอย่างนี้ โลหิตที่หลั่งไหลออกของเธอทั้งหลาย ผู้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ซึ่งถูกตัดศีรษะมาโดยตลอดกาลนานนี้แล มีมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายเกิดเป็นโค ถูกตัดศีรษะมาโดยตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละ มีมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายเกิดเป็นกระบือ ถูกตัดศีรษะมาโดยตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละ มีมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายเกิดเป็นแกะ ถูกตัดศีรษะมาโดยตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละมีมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายเกิดเป็นแพะ ถูกตัดศีรษะมาตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละมีมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายเกิดเป็นเนื้อ ถูกตัดศีรษะมาโดยตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละมีมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายเกิดเป็นสุกร ถูกตัดศีรษะมาตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละมีมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายเกิดเป็นไก่ ถูกตัดศีรษะมาตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละมีมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายถูกจับตัดศีรษะ โดยข้อหาว่าเป็นโจรปล้นชาวบ้านมาตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายถูกจับตัดศีรษะ โดยข้อหาว่าเป็นโจรปล้นตามทาง โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายถูกจับตัดศีรษะ โดยข้อหาว่าเป็นโจรประพฤติผิดในภรรยาของผู้อื่นมาตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละมีมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าสังสารวัฏนี้ไม่มีใครรู้ที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเบื่อหน่าย เพียงพอแล้วที่จะคลายกำหนัด เพียงพอแล้วที่จะหลุดพ้นในสังขารทั้งปวง